มาค่ะ มาแล้วค่ะ มาตามสัญญานะคะ FC ราศีเมษสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีนะคะ นางฟ้าพี่เปิ้ลน้องเปิ้ล คุณเปิ้ลจะทำความรักราศีเมษ1 16ถึง30 กันยายนนี้ให้ฟังกันลงไป2ราศีแล้วธนูกับสิงห์ไปตามส่องกันได้นะคะ ต่อไปเป็นคิวของราศีเมษค่ะ <coughs> ช่วงนี้อัลกอริทึมของ YouTube ค่อนข้างที่จะจับพลังงานของภาพไพ่หนักมาก เพราะฉะนั้นไพ่สำรับนี้ปลอดภัยที่สุดในการทำงาน <laughs> แบบว่าส่งให้ FC นะคะ มาค่ะ ความรักราศีเมษช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ 16-30 กันยายนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เรามาดูกันซิพลังงานไพ่ใบแรกนะคะโอ้คุณจะออกเดินทางไปไหนเอ่ย มีการเดินทางเกิดขึ้น หรือมีใครบางคน <coughs> รุ่นน้องหนุ่มน้อยธาตุดินพฤษภกันมังกร ผู้หญิงผู้ชายธาตุดินนะคะ จะเดินทางมาหาคุณค่ะ หรือบางคนเขาอาจจะเหมือนแบบว่า อยากจะเอาอกเอาใจชวนคุณออกเดทไปนู่นไปนี่นะคะ มีการ support หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนั่นแหละที่แบบขึ้นเหนือลงใต้ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศ ราศีเมษเป็นคนที่บ้าพลังบ้างานอยู่แล้ว ใครชวนไปไหนถ้าแบบไม่ป่วยถึงขั้นแบบว่าหยอดน้ำข้าวต้มยังไงก็ไปค่ะ 16 ถึง 30 กันยายนนี้คุณอาจจะได้ไปงานแต่งงานบวชขึ้นบ้านใหม่นะคะ ไปเป็น MC พิธีกรหรือว่าใดๆก็แล้วแต่ แต่ปลายทางที่คุณจะไปนั้นมีความสุขมี passion ของใครบางคนเป็นรุ่นน้องธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อ้าแขนต้อนรับคุณอยู่นะคะ 15 19 นะคะ 11 15 19 อาจจะเป็นเลขที่ทำให้ราศีเมษมีความสุข หรือวันที่ 19 ที่กำลังจะเข้ามาเนี้ย จะทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวย โดยมีสภาวะของใครบางคนที่ว้าวุ่นกับคุณยิ่งนักนะคะ นี่คือพลังงานใบแรกนะคะ การเดินทางที่มีแต่ความสุข ไม่ว่าคุณจะอยู่เหนืออีสานใต้นะคะ ถ้าคุณต้องเดินทางมากรุงเทพ อาจจะมีหนุ่มน้อยธาตุดิน สาวน้อยธาตุดินไปรอรับคุณที่สนามบิน พาคุณไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มีโมเมนต์ตะมุตะมิกันนะคะ <coughs> บางคนอาจจะเป็นรักทางไกลได้นะคะ สภาวะของใครบางคนอยากเดินทางข้ามน้ำข้ามฟ้ามาเจอมาหาคุณ มาพบปะสังสรรค์กับคุณแล้วก็นำพาความรักให้คุณนะคะ ไปต่อหาความรักราศีเมษ 15 วันนี้ King of Cup ใครบางคนคิดถึงคุณมากๆ ถ้าคุณเป็นสาวราศีเมษมีหนุ่มใหญ่ สว ผู้ใหญ่จิตใจดีนะคะ อาจจะแบบห้อยพระ มีพระแพง มีกำไลลูกประคำ อาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีรอยสักด้วย คิดถึงคุณ manifest ส่งข้อความหาคุณ หรือบางทีใจ กายมาไม่ถึงแต่ใจมาถึงคุณแล้วอะมีสภาวะของผู้ใหญ่ผู้นำผู้มีบารมี ใช้กฎแรงดึงดูด ให้คุณเดินทางไปหาเขาหรือเขาเดินทางมาเจอคุณ มันเป็นความคิดถึงความต้องการแล้วก็ความโหยหาขั้นสุด <coughs> King of Cup คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ลึกลับเข้าถึงยากปีกวิเวกมีบุญมีบารมีนะคะ อาจจะนัดกันลับๆอาจจะชวนคุณทักข้อความส่งข้อความหาคุณบอกว่าเดี๋ยวแอบแม่มาหาคุณนะ แอบลูกแอบเมียมาหาคุณนะ จะนัดกันคุยกัน มี passion กันก็เป็นไปได้ มันเป็นความแบบ <coughs> รู้กันสองคน รักกันสองคนหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนเหนือเป็นคนใต้ อาจจะมีหนุ่มใต้ หนุ่มใหญ่ระดับเหมือนแบบว่า King of Cup อะแบบว่าในหงในหัวในเหมืองอะไรเงี้ยชอบคุณ แล้วก็อยากจะเดินทางมาหาสาวราศีเมษ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงราศีเมษที่อยู่ทางภาคใต้ คุณอาจจะได้เดินทางไป ภาคเหนือภาคอีสานใดๆก็ว่าไป แต่ว่าสภาวะของการเดินทางนั้น มีคนอยาก support offer คุณมากๆเลย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบลึกลับนุ่มนวลดูมีบารมี คุณเมษอาจจะชอบผู้ใหญ่นะคะ ดูแลคุณได้แบบทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กับคุณก็เป็นไปได้นะคะ พลังงานของเขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่า ถึงเฒ่าก็รัก ถึงแบบ เอี้ยครับ ถึงเอี้ยจะเฒ่าแล้วบักหลาก็ฮักมากๆนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงราศีเมษมาฟังมีหนุ่มน้อย แล้วก็อาจจะเป็นพลังงานของใครบางคนอยากจะส่ง ความแบบ เก่าเก่าของจิตวิญญาณน่ะให้คุณนึกถึงระลึกถึงฝันถึงเขา มี passion กับเขา แล้วก็บางคนอาจจะเหมือนแบบว่า พร้อมปะทะพร้อมเจอแล้วก็อยากจะทำให้คุณมีความสุข บางคนอาจจะแบบวางแผนออกทริป เดินทางท่องเที่ยวทำบุญกับคุณใน 15 วันนี้นะคะ <coughs> แต่ด้วยบริบทของราศีเมษอะโฟกัสเรื่องงานมาเป็นอันดับหนึ่ง คุณอาจจะเจอเขาเหล่านี้ในการทำงานก็เป็นไปได้นะคะ เขาอาจจะไปดักรอคุณตามงานบวชงานแต่งขึ้นบ้านใหม่ว่าไปนะคะ แต่ก็ดีค่ะ เป็นพลังงานดีม่วนชื่น ม่วนชื่นโฮแซวนะคะ ขอ2ใบความรักราศีเมษ 15 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้น 3 ใบไปเลยดูสิไพ่คิงไพ่คู่ออกมา มีใครบางคนว้าวุ่นมีนกรกฎพิจิกว้าวุ่นว่นเวออยากเจออยากเคลียร์นะคะ ถ้าหากว่าคุณกับเขาไม่ได้คุยกันมา 10 ชั่วโมง 10 วัน 10 สัปดาห์ โอ้ 10 สัปดาห์นี่ก็จะ 3 เดือนแล้วเนาะเขาอยากบอกว่ารู้ไหมว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในระยะทางความสัมพันธ์ของเรา เขาอยากเคลียร์กับคุณนะคะ 13 17 11 13 17 11 นะคะ พลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นรุ่นน้องนะคะ คุณอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเขา เป็นรุ่นน้อง ปกติแล้วราศีเมษอะน้อยคนราศีเมษน้อยคนน่ะที่จะแบบว่าคบกับรุ่นพี่ ส่วนมากจะสเปคเป็นรุ่นน้องมากกว่านะคะ เขาเลยอยากบอกว่าเย้ครับ เย้ครับ ได้เวลาที่ผมกับพี่จะได้เจอกันแล้วนะ อย่างอน อย่าเบื่อ อย่าเซ็ง นัดกันคลาดกันมาหลายรอบแล้ว ใครบางคนอาจจะตั้งหน้าตั้งตารอ เพราะคุณคือความสุขของเขา ไพ่คู่ออกมา คิงกับควีน คุณกับเขาเป็นคนที่เข้ากันได้อย่างดีเยี่ยม ไพ่สองใบนี้นะคะ มันเป็นพลังงานหยินหยาง บางคนนะคะ ถ่ายทอดความรัก รักกันทางจิตวิญญาณ ด้วยความที่มันไกลกันอะส่งสารรักให้กันทางความฝันทางจิตวิญญาณ แต่ว่ามันก็มีบริบทของความสัมพันธ์ที่บางทีมันแบบยากที่จะเจอ ต้องเจอกันแบบโอ้ต้องวางแผนหนักหน่วงมาก อาจจะเป็นรักในความลับ คนในความลับก็ได้ที่แบบว่าต้องการเรียกร้องอยากเจอ แล้วก็รู้สึกว้าวุ่นใจเหลือเกินค่ะ ราศีเมษอาจจะไม่รู้ว่าเขาคลั่งรักชอบปลื้มชื่นชมคุณขนาดไหน แต่เขาก็เข้าใจว่าคุณน่ะงานเยอะ เอางานเป็นหลัก ไหนจะบริวาร ไหนจะครอบครัว ไหนจะสัตว์เลี้ยงหมาแมวลูกน้องเยอะ โอ๊ย ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าอินกับเรื่องความรัก แต่ว่าเขาคนนี้เหมือนแบบรอได้ทนได้ ยังไงก็รอนะคะ มีใครบางคนรอคุณเสมอ รออยู่ที่ที่เดิม รออยู่ที่ที่คุณนัดกับเขา แล้วก็เร็วๆนี้ coming soon คุณกับเขาอาจจะได้มี passion แบบว่า สาดความโหยหาความโรแมนติกเข้าหากันนะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณใน 15 วันที่จะเข้ามาของเดือนกันยายนนี้นะคะ ราศีเมษ การเดินทางได้พบกับคนที่คุณ ซุกไว้ซ่อนไว้ในความลับก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนคุณกับเขายังไม่พร้อมจะเปิดตัวให้ใครรู้จัก แต่ว่ารักในความลับมันก็เป็นอะไรที่แบบ คล้ายๆว่าเขาอะมากอะเป็นมากกับคุณน่ะ คือคุณอาจจะมองว่าเขาเป็นแค่เบบีเด็กน้อยซุกไว้ในความลับ แต่ว่าเขาอะอยากจะเปิดตัวคุณจะแย่แล้วนะคะ อยากควงคุณไปเดินห้างกินข้าวดูหนังเที่ยว ขับรถให้ถือกระเป๋า กางร่มให้ใดๆก็แล้วแต่ แต่คุณอาจจะแบบว่ากระมิดกระเมียนไม่กล้า คุณอาจจะเป็น ทหารตำรวจ นักการเมือง เจ้าของธุรกิจ หรืออาจจะมีคอมมิตเมนต์ มีครอบครัวเคยเป็นแบบว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ใหญ่โตในสังคมของคุณ บางคนเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ว่าคุณอาจจะคบดีลกับรุ่นน้องหนุ่มน้อยธาตุน้ำธาตุลมได้ เขาเหล่านั้นเลยรู้สึกว่าถ้าจะอยู่ในชีวิตคุณเมษเนี่ย เขารู้ว่าต้องวางตัวยังไง แต่ว่าบางทีห่างกันไกลหลายวันหลายเวลาหลายชั่วโมงหลายเดือนเงี้ย มันทำให้เขาโหยหาคิดถึงแล้วก็วอนคุณมากๆนะคะ นี่คือใครบางคนส่งพลังงานเสน่หาต้องการแล้วก็อยากสกินชิพ อยากให้คุณมาเจอเขาตัวเป็นๆ ไม่อยากรักกันทางความฝันหรือว่าจิตวิญญาณอีกแล้วนะคะ ไปต่อนะคะ ความรักราศีเมษจะเกิดอะไรขึ้นอีกดูสิ ดูสิ ความรักครั้งนี้คุณอาจจะเป็นคนที่แบบให้เรื่องความรักเป็นอันดับ2เรื่องงานเป็นอันดับ1แต่เขาเหล่านั้นก็จะเข้าใจบริบทในความสัมพันธ์ของคุณว่ารอให้เป็นรอให้เก่งนะคะ ห้ามนอกใจด้วย คุณชอบคนซื่อสัตย์รอได้รอเก่ง รักกันสองคนรู้กันสองคนไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ชอบออกสื่อ คุณอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ คนอาจจะรู้จักคุณระดับแบบว่า ประเทศระดับอำเภอตำบลหรือแพลตฟอร์มโซเชียลคุณค่อนข้างจะปังมาก เขาหรือเธอคนนี้เลยรู้จักที่จะวางตัวที่จะสอดแทรกอยู่ในสภาวะของ บางทีเขาเหล่านั้นนะคะ อาจจะเป็นรุ่นน้อง หนุ่มน้อยสาวน้อยธาตุน้ำธาตุลมได้ เขาอยากให้คุณรู้ว่าการที่เขายอมเชื่อเป็นลูกแมวเชื่องเชื่องให้คุณเชือดหรือว่าให้คุณมา ขยำขยี้เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไร เพราะว่าเขาอะชอบแล้วก็อาจจะแบบรักคุณไปแล้วก็เป็นไปได้ มีรุ่นน้องอยากสารภาพรักไม่อยากเป็นรักในความลับอยากไปต่อกับคุณอยากเจอคุณอยากกอดอยากสกินชิพแล้วก็โหยหาคุณมากตอนนี้ เขารู้สึกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเขารักคุณค่ะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าบางสิ่งนะคะ มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเหมือนแบบ ทุกครั้งที่รอที่จะเจอคุณแล้วพอได้เจอกันแล้วมันเป็นแบบมันสุดน่ะคล้ายๆว่าเฮ้อมันแบบว่าถึงจุดไคลแม็กซ์อะรอนี่มันห่อเหี่ยวเบื่อเซ็งทำอะไรก็ไม่ถูกใจแต่พอได้เจอแล้วแบบมันโล่งอะไรแบบนี้คุณเป็นความโล่งใจความสบายใจความสุดความไคลแม็กซ์ของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะนางฟ้าไม่รู้ว่าคุณเป็นรักทางไกล คุยกันผ่าน ข้อความการโทรหาเปิดกล้องอะไรหรือเปล่าแต่ว่าทุกๆครั้งที่คนคนนี้ได้เจอคุณตัวเป็นๆเขารู้สึกว่าอ๋อมันโล่งแบบนั้นเลยนะคะคุณคือความ โล่งใจสบายใจความสุขการรอที่มันคุ้มค่าที่สุดเลยนะคะ นางฟ้ามองว่าคนที่คุณคบอยู่ดิวอยู่เนี่ยอาจจะเป็นรุ่นน้องลูกน้องหรือคนที่แบบฐานะการงานการเงินแย่กว่าคุณด้อยกว่าคุณเขาเลยรู้สึกต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้แบบนั้นนะคะขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ <coughs> ไปต่อค่ะความรักราศีเมษ Six of Pentacles คนคนนี้รักคุณเสมอรอคุณเสมอรอเก่งมากๆเลยอาจจะรอคุณมาตั้งแต่อดีตชาติผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะหวังว่าการให้และรับของคุณกับเขามันจะเท่าเทียมถ้าคุณรวยกว่าคุณสาดความรวยเข้าหาเขาเขาอยากบอกว่าทุกสิ่งอย่างที่คุณ support offer เขาเขาก็จะตอบแทนคุณด้วยความซื่อสัตย์จงรักภักดีไม่มีใครถนอมร่างกายจับตัวเองใส่ตะกร้าล้างน้ำไว้รอให้คุณแบบว่าแทะโลมกลืนกินแบบนั้นเลยนะคะ เขามองว่าบางเรื่องมันไม่มีเรื่องบังเอิญหรอก พี่ครับ ถ้าพี่คิดว่าผมมันเด็กอะ เด็กน้อยคนนี้ก็พร้อมที่จะแบบว่าดูแลปกป้องพี่ตลอดไป ไม่ปันใจ ไม่เหล ไม่มองใคร ไพ่คู่ออกมาแล้วก็มี Six of Pentacles การให้และรับที่เท่าเทียม เขาอยากบอกว่าคุณทุ่มเทกับเขามาแค่ไหนเขาคูณ2เป็นแบบว่า คูณ2ซุปเปอร์แก๊งเลยค่ะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าเขาจะมีใคร หรือเหล่ใคร มี passion กับใครเขารอก็อย่างที่บอกว่าเขาซื่อสัตย์มั่นคง แล้วก็รู้ถึงพลังงานดีๆที่คุณมอบให้เขา แม้ว่าคุณจะไม่มีเวลา ไม่ได้โทรคุยกันจนสายไม่หลับคาสายโทรศัพท์ แต่ว่าทุกๆครั้งที่ได้คุยกับคุณได้เปิดกล้องได้เจอหน้าคุณมันทำให้เขารู้สึกสบายใจมีความสุข และทุกๆครั้งที่ได้เจอกันตัวเป็นๆเขารู้สึกว่า มันได้ปลดปล่อยปลดเปลื้องพันธนาการนะคะ เขาอยากจะเป็นคนที่อยู่ข้างๆคุณน่ะ อยากเป็นแฟน อยากอยู่บ้านเดียวกับคุณ อยากช่วยคุณสะสางเรื่องงานเรื่องการ ช่วงนี้ราศีเมษอาจจะมีเรื่องงานเรื่องการที่อยากจะแบบว่าเคลียร์ปล่อยให้มันสุดๆ จะได้มีเวลาพักผ่อนไปเที่ยวกับครอบครัวหรือไปเที่ยวกับรุ่นน้องคนนี้ เขาเลยอยากบอกว่าเอางี้ไหมล่ะ เดี๋ยวให้ผมไปอยู่บ้านพี่ช่วยพี่ทำงานก็แล้วกันนะคะ เขาหวังดี เขาซื่อสัตย์ เขารักแล้วก็มั่นคงกับคุณมากๆนะคะ ราศีเมษ คนที่ดีลกับคุณนะ อาจจะเกิดราศีสิงห์ พิจิก มีน กรกฎ พฤษภนะคะ มีนนะคะ ตุลได้นะคะ <coughs> ไปต่อค่ะ ขอ2ใบ ความรักราศีเมษ 16 กันยาถึง 30 กันยายนนี้ไม่ต้องพูดเลยดูสิ ดูไพ่สิ 10 ถ้วย 9 ถ้วย คุณคือ The Best คุณคือ Inspiration คุณคือ ความวาดฝัน คุณเป็นเป้าหมาย เขาจะเกาะคุณแน่นๆเลย ไม่รู้คุณดิวกับใคร คนคนนี้มองแล้วก็รู้ว่าจะเกาะคุณไปยาวๆค่ะ <laughs> ไม่ได้เกาะแบบว่า <laughs> เป็นแบบปลิง เป็นแมงดาจะมาผ่านเงินคุณไม่ใช่ หมายความว่า จะมีความรักอยู่กับคุณเป็นคนในครอบครัวอยู่กันไปดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่าช่วยหนุเกื้อหนุนคุณ เกื้อหนุนจุนเจือ หรือว่าอาจจะแบบช่วยงานคุณนะคะ ถ้าคุณมีลูกติดเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนคนนี้อาจจะแบบเลี้ยงลูกให้คุณดูแลบ้านให้คุณนะ การให้และรับที่เท่าเทียมอ่ะเขารู้ว่าคุณเหนื่อยงานคุณเยอะ คุณพักผ่อนน้อย นางฟ้ามองว่าคุณแบบนอนน้อยมากเลยนะ ช่วงเนี้ยคุณอาจจะแบบว่านอนน้อย บางคนอาจจะเพิ่งแบบหายป่วย เป็นหวัด เป็นโควิด หายป่วยไปแบบว่าฉีดวัคซีนอะไรมา แต่ว่าคนคนนี้อยากจะคอยเช็ดตัว ป้อนน้ำ ป้อนข้าว ข้าวต้ม ทำไข่ลวกให้คุณกิน หลายสิ่งหลายอย่างมันทำให้น้องคนนี้รุ่นน้องหนุ่มน้อยคนนี้รู้สึกว่าพี่เมธคะ ผมหรือหนูเนี่ยอยากจะเป็นทาสรัก อยากจะเป็นนางแจ๋ว อยากจะเป็นคนที่แบบจงรักปฏิบัติพัดวีให้พี่ อยากมีพี่อยู่ตรงนี้ตลอดไป นางฟ้าคิดว่าเด็กคนนี้รุ่นน้องคนนี้คลั่งรักแล้วก็แบบว่าวอนคุณนิดคุณอยากเป็นคนในครอบครัวคุณหนักมากนะคะ เขาจะทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้คุณไม่เปิดใจให้ใครเพื่อให้คุณแบบว่าไม่เจ้าชู้ไม่แบบ คล้ายๆว่าไม่มีช้อยในความสัมพันธ์ไม่ต้องไปเลือกใครแล้วแค่เลือกเขาแล้วเราก็จะได้ไปต่อด้วยกันนะคะ เขาเข้าใจว่าคุณ ห่วงเรื่องงานมากกว่าเรื่องความรัก คุณอาจจะเคยบอกเขาไปว่าน้องคะ พี่ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักขนาดนั้น ตอนนี้เรื่องเงินเรื่องงานมันมาเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าน้องมีคนอื่นที่ดีกว่าพี่ เจอคนที่ใช่รุ่นเดียวกับน้อง หรือว่าแบบอยากจะไปไหนอะไรยังไง เอาที่สบายใจเลย ส่วนเขาก็จะเหมือนแบบไม่ไปเกาะแข้งเกาะขา พี่ไม่ต้องห่วงครับ ผมไม่ไปไหนหรอกครับ ใจผมมันผูกพันลึกซึ้งกับพี่ แล้วก็รอพี่ได้เสมอ เวอร์มาก ใครบางคนจงรักภักดีกับคุณมาก กลัวจะโดนคุณประหาร กลัวจะโดนคุณตัดดีดออกจากชีวิต เขาจะเกาะคุณแน่นๆเลยนะคะ คนคนนี้จะไม่ไปไหนนะคะ คุณกับเขาอาจจะเกิดวันศุกร์ วันเสาร์ ศุกร์ เสาร์ อังคารนะคะ อาทิตย์ได้นะคะ ถ้าเป็นลูกน้อง <coughs> ถ้าเขาเป็นลูกน้องคนในองค์กรกัลยาณมิตรก็อยากจะบอกว่าฝากตัวรับใช้นายเมษราศีเมษนะคะ คุณเป็นคนที่มีบริวาร มีคนนับหน้าถือตาเยอะ ทุกๆครั้งที่คุณก้าวเข้าไปทำงานใดก็แล้วแต่ ทุกคนจะแบบยกนิ้วให้คุณ จะเห็นความพยายาม ความสตรอง ความแบบดูแลปกป้องเปย์นะคะ ทุกคนเลยจะเหมือนแบบว่าอยากจะฝากตัวรับใช้นายเมษอย่างคุณนั่นเอง และถ้าเป็นบริบทของความรัก ไม่มีใครกล้านอกใจทรยศคุณเลย เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเขากลัวจะแบบหัวหลุดออกจากบ่าอะไรแบบนั้นนะคะ คุณต้องเป็นคนไม่ธรรมดา มีอิทธิพลโปรไฟล์ดี โปรไฟล์ดีแน่ๆเลย หรือในรถในบ้านคุณอาจจะต้องมีแบบว่า ปืนอะไรอย่างเงี้ย 2-3 กระบอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ หรือพลังงานออร่าความมีบารมีของคุณสายตาพิฆาตของคุณมันอาจจะแบบว่าทำให้เขากลัวมากกว่าปืนที่คุณสะสมไว้อีกนะคะ นี่นางฟ้ากำลังอ่านไพ่ให้ใครอยู่เนี่ย บารมีของคุณเนี่ยมันทำให้ใครทุกคน ต้องบอกว่าใครต่อใครหลายๆคนอยากจะศิโรราบให้คุณเป็นทาสรักทาสสวาทของคุณนะคะ มาค่ะ ขอพลังงาน2ใบความรักราศีเมษ Justice มีคนเกิดราศีตุลนะคะ ราศีตุลว้าวุ่นกับคุณมากๆเลย ราศีตุลหรือว่าน้ำกรกฎมีนกรกฎพิจิก พลังงานเขานะคะ กลัวไปหมดเลยอะหลอนไปหมดเลย ถ้าหากว่าคุณจับผิดงอนเงียบไม่สนใจไม่ take action ใดๆ เขากลัวว่าจะไม่ถูกใจคุณ เขากลัวว่าจะไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณ เขากลัวว่าเขาจะดีไม่พอ กลัวว่าคุณจะเหมือนแบบว่าขับไสไล่ส่งเขา เขาไม่อยากไปไหนเลย อยากมีคุณ แค่ไปไหนกับคุณก็รู้สึกปลอดภัยสบายใจ บารมีสิ่งดีๆที่คุณทำให้ สิ่งที่คุณเปย์คุณมอบให้มันติดตาตรึงใจฝังใจเขา มันทำให้เขารู้สึกว่า คือจะให้ไปหาอะไรมากมายอะไรนักหนา แค่มีเมษคนเดียวประดับบารมีอยู่ในชีวิตเขา เขาก็เกาะไม่ปล่อยแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมีใครอีกเลย ไม่มีนะคะ พลังงานคนคนนี้แบบไม่รู้ว่าเขาเติบโตมาแบบไหนนะ แต่เมื่อได้รักคุณแล้วก็รู้สึกซื่อสัตย์โดยอัตโนมัติเลย นี่คือพลังงานของเขากับคุณ แล้วก็มันเป็นความซื่อสัตย์ความรักที่เหมือนแบบว่ารอเก่ง เจอกันเมื่อไหร่ก็ซัดกันให้น่วมเลย รอจนแบบอกจะแตกตายอยู่แล้วเจอกันเมื่อไหร่ก็แบบว่าโอ้ถึงจุดสุดยอดไคลแม็กซ์หรือว่าบอกเล่า 90 ตัวติดกันสิงกันแทบไม่อยากไปไหนเจอกันปุ๊บ spark ปั๊บ spark ปั๊บแบบนั้นเลยนะคะ มันเป็น passion ที่แบบ เรารู้กันอยู่สองคนแหละว่ามันแบบร้อนแรง hot วอน hot ร้อนรุ่มแค่ไหนนะคะ นี่คือความรักของคุณไม่ธรรมดานะคะ มีรุ่นน้องคลั่งรักหนักมาก อยากจะเป็นทาสรักศิโรราบยอมให้คุณแบบว่าบดขยี้กระทำชำเรากับเขาทุกสิ่งอย่าง ขอแค่อย่าผลักไสอย่าไล่ อย่าตัดสัมพันธ์เขาแค่นั้นพอเลย จะให้รอกี่วันกี่คืน กี่เดือนได้หมดเลย รอเก่งมากนะคะ พอพลังงาน2ใบความรักราศีเมษจะเกิดอะไรขึ้นอีกดูสิ มีใครบางคนอยากไปบ้านคุณ คุณเป็นความมั่นคงของเขา คุณคือที่รัก คุณเป็นความมั่นคงของเขา เขารอคุณเสมอ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้อาจจะเกิดวันที่ 14 24 ได้นะคะ 2 4 6 14 24 วันที่ 6 ได้ เขาอยากบอกว่า ก็ไม่รู้สิ ผ่านมากี่ร้อนกี่หนาว คนคนนี้อาจจะอายุ 40 42 ได้นะคะ 24 40 42 ได้ ผ่านมากี่ร้อนกี่หนาวก็ไม่เคยรักใครเท่าเมษ ก็ไม่เคยรอใครเก่งเท่าเมษ คุณจะไปไหนทำอะไรทำงานมีผู้คนมากมายรายล้อม แต่เขาคนนี้ก็รอการ take action ติดต่อโทรหา แค่คุณทักมาส่งสติกเกอร์มา1ตัว เหนื่อยจังง่วงแล้ว morning good night โอเค ก็คือเหมือนแบบไม่อยากเล้าหรือไม่อยากเซาซีอะค่ะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะ มองคุณคือบ้าน คุณเป็นความมั่นคงทางหัวใจ คุณเป็นความมั่นคงทาง passion ทางร่างกาย โดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินคุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายราศีเมษสายเปย์ใจดี โอนให้โอนไว เขาเหล่านี้เลยรู้สึกว่าการมีคุณอยู่ในชีวิตคอย support เขามันดี มากจนไม่รู้จะดีไปแค่ไหน แต่เขาจะไม่ยอมให้คุณแบบหงุดหงิดเบื่อเซ็งไล่เขาออกจากชีวิต เพราะว่าคุณคือความสุขนะคะ เป็นบ้านของเขาอะคุณเป็น เปรียบเสมือน ไม่รู้ว่าเด็กคนนี้นะ อายุมากหรือว่าน้อยกว่าคุณอายุน้อยกว่าคุณแค่ไหนน่าจะประมาณ 4 ปีถึง 20 ปีได้ เขาอยากบอกว่าที่สุดแล้วของความสัมพันธ์คือการได้ให้และรับที่เท่าเทียม คุณให้เขามากเท่าไหร่เขาก็จะซื่อสัตย์รักคุณมั่นคง แล้วก็ ไม่ไปไหนจากคุณนะคะ นี่คือเรื่องราวของ คนที่เกิดราศีเมษ 16 ถึง 30 กันยายนนี้เป็นความรักที่แบบละมุนซื่อสัตย์ไว้ใจได้พี่เมษพี่ทำงานไปเลยหาเงินมาเยอะๆมาเปย์หนูนะ หนูจะนั่งรอพี่อยู่บ้านพร้อมเมื่อไหร่ก็มาหามาเจอกัน มันชิลมันฟินมันไม่มีอะไร toxic เลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดปีนักษัตรให้นะคะ คนที่มีบริบทในความสัมพันธ์กับคุณ 5 ใบนะคะ ปีนักษัตรที่มี อิทธิพล กับคุณใน 16 วัน 15 วันนี้ 5 ใบค่ะ ปีมะโรง ปีลิง ปีงู เล็ก มะโรง มะเสง ลิง กระเถาะนะคะ แล้วก็มีปีม้า นี่คือเรื่องราวคุณกับเขานะคะ ราศีเมษ คนที่มีผลในใจคุณมากๆ มะเมีย เถาะ มะโรง มะเสง วอก นะคะ ตรงกับใครบ้าง ถ้าตรงกับใครดีใจด้วย คุณเป็นรักแท้ แล้วก็เป็นรักที่เขาเฝ้ารอ อธิษฐาน manifest ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลมา อยากได้คนใจดีสายเปย์อย่างคุณและคุณก็ เป็น soulmate ฟ้าประทานที่เขาได้เจอ bye bye ค่ะ